สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านอีกสักรอบแล้วครับ สวัสดีกันทุกครั้งหัวคลิปทุกคลิปต้องมีคำว่าสวัสดีกันนะครับ ทักทายเพื่อนๆทุกๆท่าน ทักทาย นักสะสมทุกๆท่าน แล้วก็ทักทายเพื่อนๆที่ชอบชมเหรียญกันทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการมาติดตามรับชมกันอยู่ประจำนะครับ มาเรียนรู้มาศึกษาเหรียญด้วยกันนะครับ เอามารีวิวมาเรียนรู้มาศึกษานะครับ ไม่ได้เอามาประกาศรับซื้อหรือว่าจะขายประการใดนะครับ เอามารีวิวให้เพื่อนๆที่อยากสะสมและยังไม่ทราบว่า จะทำยังไงจะเหรียญนี้มีข้อมูลอะไรบ้าง ก็มาหาข้อมูลมาเรียนรู้ข้อมูลกันนะครับ ทุกข้อมูลทุกคำพูดมี เอกสารอ้างอิงนะครับ มาจาก ราชกิจจานุเบกษานะครับ เล่มที่119นะครับ แต่ละตอนแต่ละตอนก็จะมีชื่อตอนบอกอยู่นะครับ ในราชกิจจานุเบกษานะครับ อันนี้เอามาให้ชมกันนะครับ เอามาให้ชมกัน เอามารีวิวให้ชมกันนะครับสำหรับเหรียญนี้วันนี้ก็เป็นเหรียญ10 บาท2สีเช่นเดิมนะครับ10 บาท2สีเช่นเดิมนะครับ เป็นเหรียญในวาระที่20นะครับ เป็นเหรียญในวาระที่20นะครับ เพราะว่าบางท่านก็อาจจะเห็นเหรียญ แล้วก็รู้ว่าเป็นเหรียญอะไร แต่ไม่มีข้อมูลว่าเป็นเหรียญอะไร อันเนี้ย ข้อมูลคือเป็นเหรียญที่วาระที่20วาระที่20คืออะไร ก็วาระที่20ที่เรา ผลิตเหรียญนี้ขึ้นมานะครับ เป็นเหรียญเฉลิมพระชนมพรรษาครบ75พรรษารัชกาลที่9นะครับ สำหรับเหรียญวาระที่20นี้นะครับ เป็นเหรียญเฉลิมพระชนมพรรษาครบ50พรรษานะครับ รัชกาลที่9นะครับ เป็นเหรียญโลหะ2สีนะครับ สีขาวแล้วก็สีทองนะครับ แล้วก็ขอบก็ขอบเรียบสลับฟันเฟืองเช่นเดิมนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็26มิลนะครับ น้ำหนักก็ 8.5 กรัมนะครับ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณนะครับ อันนี้คือเหรียญ10 บาท2สีนะครับ มาดูลวดลายด้านหน้าเหรียญกันนะครับ ลวดลายด้านหน้าเหรียญกันนะครับ ว่า มีอะไรนะครับ ด้านหน้าเหรียญตรงกลางเหรียญนะครับ ก็เป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ฉลองพระองค์กลุยนะครับ ฉลองพระองค์กลุยนะครับ แล้วก็ ไม่มีข้อความตัวหนังสือนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ไม่มีข้อความตัวหนังสือนะครับ มีแต่ กลีบดอกไม้นะครับกลีบดอกไม้อยู่75กลีบรอบเหรียญนะครับเป็น ถึงว่า75พรรษานะครับ75พรรษานะครับ จะมีกรอบกลีบดอกไม้ทั้งหมดเนี่ย เล็กๆเนี่ย75กลีบนะครับสำหรับเหรียญนี้ไม่มีข้อความภาษาไทยไม่มีข้อความตัวหนังสือนะครับ ส่วน ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญตรงกลางเหรียญก็เป็น พระสัญจกรนะครับพระสัญจกรนะครับในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ประดิษฐานภายในวง รูปไข่นะครับเป็นรัศมีนะครับ ขอบ เหรียญนะครับขอบเหรียญด้านนอกเนี่ยก็จะมีกลีบดอกไม้75กลีบเช่นเดียวกับด้านหน้านะครับ แล้ววงในก็จะมีข้อความว่านะครับ เฉลิมพระชนมพรรษาครบ75พรรษานะครับ5ธันวานะครับ2545นะครับ75พรรษาเมื่อ5ธันวา2545นะครับ เป็นวาระที่สร้างเหรียญนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็มีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ แล้วมีด้านล่างก็มีข้อความบอกราคาว่า10บาทนะครับ อันนี้แล้วก็มีช่อนะครับช่อดอกบัวขั้นนะครับสองข้างเนื้อช่อดอกบัวนะครับอันนี้เป็นลักษณะของเหรียญด้านหลังนะครับเรามาศึกษาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ เหรียญนี้ ครบในวาระที่5ธันวา2545นะครับ ประกาศใช้วันที่2ธันวา2545นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ประมาณ 7,500,000 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญในวาระ นี้นะครับ 7,500,000 เหรียญนะครับ เป็นวาระที่20นะครับ 7,500,000 เหรียญนะครับ สำหรับในวาระที่20นี้ก็จะมีเหรียญแบบเนี้ย เป็นสองสีอย่างนี้นะครับ อยู่3ราคาคือ10บาทนะครับคือ10บาทแล้วก็60บาทแล้วก็ 7,500 บาทนะครับเหรียญ 7,500 บาทนะครับ ส่วนตัวแล้วคงไม่มีสะสมนะครับเพราะว่า <laughs> ไม่มีเงินจะสะสมนะครับแพงนะครับเหรียญ 7,500 บาท เหรียญราคาหน้าเหรียญ 7,500 บาทถ้าเขาขายเรามันต้องเกินอยู่แล้วนะครับ แล้วเหรียญที่ขัดเงานะครับเหรียญขัดเงาเหรียญขัดเงาก็จะมี10 บาท20 บาท600 บาทแล้วก็ 7,500 บาทเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญ 7,500 บาทถ้าใครมีอยู่ตอนนี้ก็ราคาน่าจะสูงนะครับราคาน่าจะสูงยิ่งเป็นเหรียญขัดเงาก็ ราคาก็น่าจะเกิน 8,000 ขึ้นไปนะครับต่อ1เหรียญนะครับสำหรับเหรียญ 7,500 นะครับเนี่ยเพิ่งจะเห็นรุ่นนี้นะครับ ที่มีเหรียญ 7,500 คือเขาผลิตอยู่ที่ 7,500,000 เหรียญ แล้วก็จะผลิตเหรียญราคา 7,500 บาทขึ้นมาด้วยนะครับทั้ง2เหรียญทั้ง2รุ่นนะครับคือรุ่นธรรมดากับรุ่นขัดเงานะครับอย่างนี้เราเรียกรุ่นธรรมดานะครับนั้นรุ่นขัดเงาคือจะเป็นชิ้นขัดเงาจะสังเกตได้ง่ายนะครับ สำหรับเหรียญธรรมดารุ่นธรรมดาแบบนี้นะครับเหรียญ10 บาท2สีนะครับในวาระที่20เนี่ยราคาที่เขาจำหน่ายให้เรา หาสะสมได้เป็นเหรียญใหม่ก็อยู่ที่ประมาณทัก65 บาทนะครับ65 บาทต่อ1เหรียญนะครับ ต่อ1เหรียญนะครับเป็นเหรียญยูเรนซีไม่ผ่านการใช้งานนะครับหาสะสมก็อยู่ที่ราคา65 บาทนะครับส่วนที่ราคาซื้อขายกันราคาที่ เหรียญผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่มีราคาเท่าไหร่ครับราคาก็อยู่ที่20 30 บางรุ่นก็70 80 แล้วแต่รุ่นแล้วแต่วาระนะครับ อันนี้เอกสารอ้างอิงมาจาก ราชกิจจานุเบกษาเล่ม119นะครับตอนที่118นะครับ เป็นเอกสารอ้างอิงที่เราเอามาพูดเอามาคุยกันนะครับไม่ได้พูดลอยๆนะครับไม่ได้พูดลอยๆนะครับ เป็นเอกสารที่เชื่อถือได้นะครับ สำหรับเหรียญนี้วันนี้วันละ20นะครับฝากไว้นะครับครบรอบ75พรรษารัชกาลที่9นะครับเรามาศึกษาเรามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเหรียญหน้านะครับคลิปนี้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ